สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะมาสำรวจ พื้นที่ว่างในสนามกอล์ฟนะครับ พื้นที่รกร้างนะครับ จับมาท่านใดมี โทรศัพท์เยอะมาจับจองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ สำรวจป่าพื้นที่ว่างครับ ก็จะมีกระรอกครับกระรอกน้อยก็มีครับกำลังนู่นครับ ขึ้นต้นไม้ เอาหญ้ามาทำรังข้างบน สำรวจป่า ก็มีติดป้ายขายที่ด้วยนะ ลางๆ ติดป้ายขายที่นะครับ ตรงนี้ ในสนามกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟวินเซอร์ ฝั่งนี้ก็บอกขายนะครับ นี่ด้านนี้ก็มีป้ายบอกขาย บรรยากาศ สนามกอล์ฟวินเซอร์นะครับ ที่ว่างเปล่าเยอะนะครับ ตรงนี้ อยู่ด้านนอกในสนามเป็นเขตในสนามกอล์ฟแต่ว่า มีโครงการ บ้านจัดสรรสร้างบ้านอะไรเขาก็ทำ ล็อกๆไว้ครับผม บรรยากาศเช้าๆ ฝั่งนี้ก็โล่งครับฝั่งนี้โล่งๆมีแต่ป่า ป่าหญ้ารก ก็เข้าไปข้างในก็จะมีบ้านคนอยู่หลังหนึ่ง หลังเบลอเบล่า ก็เอาบรรยากาศถ้าเป็นอยู่ต่างจังหวัดก็หญ้านี่ก็ เอาไปให้วัวเนาะ ได้สบายเลยครับ งามครับ ใบเขียวชอุ่มครับตรงนี้ ด้านนี้ มองเห็นสนามกอล์ฟครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ บางต้นสนครับมองทะลุไปข้างในนะครับ เลยต้นสนไปนะครับจะเป็นสนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟ เป็นป่า ว่างๆก็เอาบรรยากาศ แต่เช้านะครับถ่ายเอาคลิปมาให้ชมนะครับ ก็มีฝนตกแต่เช้าครับน้ำขัง บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะครับเป็น ที่รกร้างในสนามกอล์ฟนะครับ ที่รกร้าง <coughs> ที่รกร้าง นี่ครับก็บอกขายที่ มีเบอร์โทรด้วย ครับรถจอดอยู่นู่นครับ <coughs> ก็เดินออกกำลังกายด้วยครับ บรรยากาศในสนามกอล์ฟ ที่รกร้างที่ว่างเปล่านะ ก็ มีคนจับจองเอาไว้แบ่งขายนะตรงแถวๆนี้นะ อนาคตข้างหน้าเนาะ ท่านใดมี ทุนทรัพย์เยอะก็ มาเรียกได้นะแปลงสวยๆก็มีนะ ในสนามกอล์ฟ นี่ครับแปลงนี้ก็มีนี่ แปลงนี้ก็ขายนะ กี่ตารางวาตารางวาก็จะมีบอกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ออกถนนนะครับ ทางออกถนนนะไปนี่ออกถนนสุวินทวงศ์ ทางออกสุวินทวงศ์ เข้าไปนี่ก็จะเป็นเข้าไปสนามกอล์ฟครับ นี่ครับที่ผมแพนกล้องไปนี่นะ เช้าก็ไม่มีรถครับผมโล่งๆ ตรงนี้เป็นที่ว่าง ที่รกร้างนะ ถ้าไปตรงนั้นก็ รถจะวิ่งเข้าสนามกอล์ฟ เข้าไปในสนามกอล์ฟเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ที่แปลงนี้ก็ นี่ครับเขาจะบอกขายแล้วหรอก นี่ครับรถก็วิ่งเข้าสนามกอล์ฟครับ สนามกอล์ฟอยู่ข้างใน สนามกอล์ฟอยู่ข้างใน ต้องวิ่งเข้าไปข้างในนู่นครับ